ตะกร้าเฮ้ย
แมลงกับสิป่นสู้กินกัน ฉันอยาก ใช้น้ำอุจุเนาะยายนะ
มักอันนี้คืออ้วนขึ้นอ้วนขึ้นว่ะ
จะว่าหลานเจ้าจ้อยว่ะ ขนาดบ่กินข้าวเลยกินแต่นมเลย เขาก็บ่ค่อยกิน
ไปปูปูไปปูไป อุ้มไป อุ้มไป อุ้ม
ยังไม่เอาเสีย
โอ้ยนั่นแหละไว้นี่แหละแล้วไปสิไหน
ว่ากับขนมไปไว้ก่อน
เออเอาไว้ให้ละมันไม่ไปกินหรอก ไปไว้ให้บางหันกินอุ้ยนี่
เอาเจ้า
ปึ๊กก็มาหาสิปึ๊ก
ตื่นขึ้นมาก็ผัดเออผัดอันนั้น ผัดอันเจ้าสกองเขาอุ่นมาเศร้าเกี้ยงตับอีแม่กองบอกไงนะ
อัพ
เกี้ยงครับเลย
ไปเก็บใส่น้ำ
กองใหญ่ๆเกี้ยงตับเลยผัดปลาหมึกนะแม่
น้องอ้ออยู่นั่นบ่
ผัดปลาหมึก ผัดปลาหมึกใส่พริกเผา นี่ล่ะจ๊ะ
โอ้
กินน้ำอะไรกินน้ำแข็ง
นอนแล้วไหมอ๋อ นอนแล้วไหม
นอนแล้ว
เย็นอยู่บ่จ้ะวัน เย็นอยู่ไหนอะ
เออของนี่มันเย็นก็ชวนอยู่
มันโล่งดีเนาะ
เออมันติดฝามันก็เลย
อันนี้อย่าเอา อันนี้ใครเนี่ย ไม่เอาอย่าเข้ามานะ
หลายตัวเลย
เอาอันนั้นละปลาส้ม
อันนี้ปลาส้มเหรอ อ้าวปลาส้มเหรอลูก
หลงหอดปลาสมบัน
ไม่เป็นไรพี่ก็ปิดดีไม่ให้หมาเข้าก็ไม่เห็นจะยากเลยโอ้ตาย
ลงหอดปลาสมสิแล้ว
แค่นั้นแหละจบ
มันจอยหมดจ้ะ
เออ
มันติดสัตว์เด้
ไปกินมากิน
เบิดละบ่น้ำปางนะ บุรอด
น้ำแข็งเบิดหรอบ่ลูก ยายเกลี่ยน้ำแข็ง เออเออ
พี่สั่งก็
จัก ส่งอายได้เลยบ่
เอา เบิ่งลูกนะโอ้เห็นของดีกว่าลูกตายแล้ว
เอาลงมา
ตายแล้ว
มา นั่งนั่ง
ได้ดอกมันแนวนั้นละอ้อมัน
บ่เรามักจังซี่บ่
ก็คนมันนั่นมาได้
มาลงมา มานั่งนี่มา เอ้ย มานั่งกับต้นอ้อนี่มา เออ อ่ะ เอ้า นี่ นี่
มันอมน้ำ
วันตังค์ให้ 400 ให้หลาน 200 ไปไหนแล้ว แม่ไปไหนนะ
ยัง
ให้หลาน รู้จักไหม
ขอบคุณครับ
รู้จักเงินบ่ลูก
มาจับใส่มือหนูจันหอม
ไม่มองอยู่นะตัว เราจะรู้ว่าหลานรู้จักไหม มองอยู่เห็นไหม
โอ้ อยู่
ขอบคุณครับ คุณป้า ว่าไง
คุณย่า คุณยาย เขาเรียก
คุณยาย
คุณยาย
อุ้ย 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 อุ้ย
ขอบคุณคุณยายจันหอม
ฉลาดลูก ตัวเองรู้นะเนี่ย ตัวเห็นไหม ยายเลย
ยาย
ยาย เออ
ยาย
โอ้
ขอบคุณครับ
มาค่ะ ให้แม่เอาเก็บเด้อ ไว้ซื้อแพมเพิร์สเด้อ
รู้ด้วยนะตัว
ขอบคุณครับ จ้า
เดี๋ยวต้นอ้อจะจับไว้ เออ จับไว้ก่อน
รู้มากนะยาย พูดไม่รู้ยาย
ยาย
โอ้
ขอบคุณครับ
ยาย
ยิ้มหวานด้วยนั่นน่ะ
ขอบคุณครับ ยาย
โอ้ จ้า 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 ยาย
ฉลาดมาก
ไม่ยัง
ฮะ ยังอยู่ในตู้เย็นเจ้าคือหวานค่ะแม่
อ่านเหมือนหกผู้สั่งใส่บอก
ผมจะเอาเงินมาใส่กระเป๋าหนูแม่ แม่
เฮ็ดเป็นแต่
นู่นเอาไปใส่กระเป๋าแม่ เอาไปใส่กระเป๋าแม่รถเลย
นะ
สงสัยอ้อถูกหวยแน่นอนวันนี้เนาะ
ว่าบ่เงิน ได้เงินจะเอาใส่กระเป๋า
เจ้าทานมาอ้อ
โอ้
เจ้าทานมาหมอก็เลยให้เจ้าคืน
จ้า
เพราะว่าเจ้าทานมาเจ้าสิได้เงินคืนไป
โอ้ แม่จันหอมผู้ทาน
อุ้ย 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 นั่งดี นั่งดีลูก นั่งดี
ฉลาดขนาดอะ จะไปให้น้าต้น ไปให้น้าต้นอ้อหน่น
เอาใส่กระเป๋า
อาจารย์
ชอบคนสวยๆ นั่นนะ
เป๋า
เป๋า
แต่ว่า แล้วว่าต้นอ้อเขาถูกหวยวันนี้นะ เอามาให้บุญรอด 200
ใช่ไหม
อุ้ย อะไรอ่ะ จะเอา
จะเอาน้ำแข็งไหม
อ๋อ อ้าปาก อ้าปาก
นะคะเนาะ
จะเอาน้ำแข็ง
ฉลาดขนาดอะ
อ่ะ
ยายน่ะ คำว่ายายที่ติดปากขนาด
แม่จะบ่เอิ้น แม่นี่บ่เอิ้นเลย
โอ้ เรียกยายอย่างเดียวอะ
ไม่ต้องให้มันจก จกให้มันดิ เอา เอา พอ
หมาเน่าเอ้ย หมาเน่า ก็จะเป็นหยังแม่ ผื่นเต็มคออยู่
ผื่นร้อน
คืออยู่ออกอันยังมีแดด
เอาก็เอาแป้งใส่ผูก
ใส่ก็คือเก่า มันยัง
อาบดีกว่าน้ำกลางเว็นก็ได้
บาด จะว่ามื้อละจักรอบ ฮ้อนก็ลงมาอาบ บุญรอดนี่มื้อละเทื่อเท่านั้นเด้ เมื่อวานสาหัวไข้อยู่หัวหอมอยู่ หน่อย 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 เอาหน่อยเด้อ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เฮ้ย กลืนบ่
เบิดอีกแล้ว
กลืนน้ำแข็งสิ
ให้มันรูด น้ำแข็งน้อยน้อยน้อยเนี่ย
ก็กลืนน้ำแข็งสิบุญรอด
ห่านเห็นบ่
อ้าปากเอาเถอะเนาะ เนาะ
โทษ สองก้อนเลยปะ
มันอากาศร้อนเลย อื้อหือ ผมดีแท้ กาแฟอเมซอน เพราะว่าเคยกิน โอ้ ซื้อให้มื้อนั้น แม่เอาหยัง เพิ่นถาม เอากาแฟโอ้ เข้มข้นเลยได้แม่เอ้ย เพิ่นว่า
เข้มข้น
เอ้า เบิดแล้ว ว้าย คือหมดไวแท้
มื้อวันที่ 1 ไม่ บ่แม่นมื้ออื่นนี่บ่ อีแม่ไปหาหมอ เดือนหยังวะ หาหมอนัดไหม หมอโรงพยาบาลอันดงหลวงนั่นไหม
แนมหน้าแม่เพิ่น อุ๊ย หลุดออกแล้ว
เอา เอา
แม่นอีแม่
งมเอาหยัง
มื้ออื่นไปหาหมออีก เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ไปพาข่อยไป
โอ้ย เพิ่นละไป
จังว่าเจ้าก็ไปทอดกฐิน หมอนัดมื้ออื่นวันที่
ก็ไปนี่แหละ ไปนำอ้อนี่แหละ ก็ลง เฒ่าก็ลงอยู่ในโรงหลวงหั่นแหล้ว ตูก็ทอดกฐินแล้วก็มารับเอา มันยากกูจัง
โอ้ย ก็ไปต่างหากแล้วเนาะ
ก็ผ่านไปหั่นแหละ มันบ่มีรถไปเด้ซะ
บ่มีรถไป
ไปนำจันหอมบ่
เพื่อสิมาเด้บัดนี้
นัดเรื่องหยัง
เอาก็นัดตรวจน้องนี่ พัฒนาการน้องเป็นจั่งใดแน่ เพราะว่าเดือนก่อนไปกับโอ้ มันเช็คเรื่องไหน
ก็เขาบอกว่าไปตอนไหนก็ได้ นัดก็ช่างมันเถอะ โอ้ ก็บ่ได้อยู่นี่เฮ้ย
เนาะ ไปทางไหน
โอ้ ไปใส่
นัดก็บ่มีรถไป บ่มีผู้พาไปหรอก แม่ก็บ่ว่าง เจ้าก็ไปทอดกฐินแม่
อ๋อ มันเย็นนะอ้อ มันก็
โอ้ เจ้าสิหลับบ่เลยนี่ ข้อยก็จังว่าเจ้าสิหลับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งหน้า
อยากนอนแต่บ่อยากนอน
เอาเป็นแนวใดนี่ อยากนอนแต่บ่อยากนอน ไว้พากันม่วนคักเนาะ ข้อยเบิ่งคลิป บู๊ ยายลองเต้นกระจายค่ะ
ยายลองละม่วนคัก
ม่วนคักก็หมู่ ก็หมู่ก็พวกเขา บ่เจ็บคอบ่สันติอ้อ เจ้าหลับ มีคลิปเรื่องอะไรแม่น้องอ่อน
เอาตัวนี้ให้ น้ำแข็งตัวนี้
เออแม่ยังไม่เป็นกาแฟ อะไรรอดเนาะ
เฮ้ยมันสิ